มีคำถามที่จะถามคุณพ่อค่ะ ซึ่งคุณพ่อนะคะ มีประสบการณ์การทำงานบนเรือแบบ 30 กว่าปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราตกเรือระหว่างที่เรือขับอยู่ what will happen?
If the boat is going fast, very fast, normally the person would fall in the water and be gone very quick.
แปลสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดเรือแล่นอยู่นะคะ แล้วเราตกลงไป แปลว่าตัวเราอะจะกระเด็นออกนะคะ แต่อันนี้คือกรณีคือเรือขับไปอยู่นะคะ งงนะคะฉี่ so you cannot pee ไม่ว่าเรือลำนี้นะคะ ทุกคนในนี้เรือใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเกาะขาใครฉี่ได้
Not speedboat, not speedboat.
ไม่ได้แน่ๆค่ะ ทุกคนคะเซมีคำถามที่จะถามคุณพ่อค่ะ ซึ่งคุณพ่อนะคะ มีประสบการณ์การทำงานบนเรือแบบ 30 กว่าปีแล้วนะคะ เป็นนักตกปลานะคะ วันนี้เซเกิดคำถามค่ะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติ let's say สมมุติเราตกเรือ ระหว่างที่เรือขับอยู่ what will happen?
Okay. If the boat is going fast, very fast, normally the person would fall in the water and be gone very quick.
แปลสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดเรือแล่นอยู่นะคะ แล้วเราตกลงไปนะคะ แปลว่าตัวเราอะจะกระเด็นออกนะคะ แต่อันนี้คือกรณีคือเรือขับไปอยู่นะคะ
Okay, and the action, if the boat is going slow, the engines, the propellers are turning like this. So you fall into the water, it's going to take you under the boat. So the chances are you would get cut by the propellers.
แปลนะคะก็คือถ้าเกิดเรือจอดอยู่ right, it's not moving, slow, okay, slow ก็คือแบบว่าไปช้ามาก
Slow, very slow, yeah.
แล้วเราตกเรือนะคะ มันเรือจะดูดเรา the boat or the water?
The boat is going slow, but the turbulence in the water from the propellers will
ก็คือน้ำอะ แรงดันน้ำมันจะแบบว่าดูดเราลงข้างไปข้างใต้เรือ
suck you under.
ซึ่งมันก็อันตรายมากๆ แล้วมันสามารถเกิดอะไรก็ได้ข้างใต้น้ำนะคะทุกคน
And the other problem would be if someone says man overboard and the captain stops the boat and goes backwards, then he also could hit the person in the water.
แปลนะคะ ถ้าเกิดกัปตันหรือมีใครตะโกนนะคะ บนเรือว่ามีคนตกน้ำมีคนตกน้ำแล้วถ้าเกิดกัปตันเรือนะคะ ถอยเรือถอยหลังออกมานะคะ ถอยหลังเนี่ยมันสามารถที่จะชนร่างของคนที่ตกเรือได้แน่นอนค่ะ ที่พ่อบอกนะจากประสบการณ์ So you've been seeing this before?
Oh, it's happened in Phuket many times.
มันเคยเกิดขึ้นค่ะทุกคน ฉะนั้นก็คืออ่ะ งงนะคะฉี่ so you cannot pee ไม่ว่าเรือลำนี้นะคะ ทุกคนในนี้เรือใหญ่และใหญ่มากๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเกาะขาใครฉี่ได้
Not speedboat, not speedboat.
ไม่ได้แน่ๆค่ะ